ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอหนังสือเสียง พุทธวจนะ คาถาธรรมบทที่หนึ่ง เรื่องที่สอง มัฏฐกุณฑลี เกิดในสวรรค์เพราะจิตผ่องใส มโนปุพังคมาธัมมัง มโนเสฏฐา มโนมยา มนสาเจ ปะสันเนนะ ภาสติวา กโรติวา ตะโตนัง สุขมเนวติ ฉายาวะ อนปายินี ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจคนมีความผ่องใส มีคุณเช่นอนะพิชชา พูดอยู่ก็ตาม หรือทำอยู่ก็ตาม ซึ่งสุจริตสาม เพราะเหตุนั้น สุขย่อมติดตามเขาไป เหมือนดังเงาติดตามสรีระไป ฉะนั้น ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องที่สอง มัฏฐกุณฑลี มานพเจ็บป่วยและอายุสั้น เพราะมีพ่อขี้เหนียว พระพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ก่อนตาย อทินนะบุพก เศรษฐีผู้ไม่ให้อะไรอะไรแก่ใครก่อน ชาวสาวัตถี เป็นคนตระหนี่จัด แม้จะทำต่างหูให้บุตรชายที่มีอยู่เพียงคนเดียว เขาก็ยังเกรงว่าจะเสียค่ากำเนิดให้ช่างทอง เขาจึงนำทองคำที่มีอยู่มาตีเป็นแผ่น แล้วทำเป็นต่างหูที่ไม่มีลวดลาย ให้ลูกห้อยไว้ บุตรชายจึงมีชื่อว่ามัฏฐกุณฑลี ซึ่งแปลว่าต่างหูหรือตุ้มหูที่ไม่มีลวดลาย การเมื่อบุตรมีอายุ สิบหก ปี ก็ล้มป่วยเป็นโรคผอมเหลือง เศรษฐีเกรงว่าจะเสียค่าหมอเยอะ จึงไปเล่าอาการของลูกให้หมอฟังและถามถึงเภสัชที่จะใช้รักษา จากนั้นก็หาตัวยาเช่นเปลือกไม้มาปรุงยาให้บุตรกิน ซึ่งนอกจากจะไม่ทำให้หายป่วยแล้ว อาการป่วยยังหนักมากยิ่งขึ้น เมื่อมัฏฐกุณฑลีผอมลงมากจนไม่มีเรี่ยวแรงจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว เศรษฐีจึงยอมเชื่อฟังภรรยา รีบไปว่าจ้างหมอคนหนึ่งมาดู หมอตรวจดูอาการแล้วเห็นว่าเกินจะเยียวยาแล้ว เขาจะไม่รอดแล้ว จึงไม่รับรักษา กล่าวเลี่ยงว่าเรามีกิจต้องรีบไปทำ เศรษฐีเองก็รู้ว่าลูกกำลังจะตาย เกรงว่าพวกญาติจะมาเยี่ยมและเห็นทรัพย์ แล้วจะขอโน่นขอนี่ จึงย้ายมัฏฐกุณฑลีออกมานอนที่ชานเรือนข้างบ้าน พระพุทธเจ้าทรงเห็นอุปนิสัยที่บรรลุธรรมของเศรษฐีและมัฏฐกุณฑลี ในตอนเช้าจึงเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เข้ามาบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี เสด็จโดยลำดับถึงเรือนของเศรษฐี ขณะนั้น มัฏฐกุณฑลีนอนหันหน้าเข้าหาผนังเรือน พระศาสดาทรงเปล่งแสงพระรัศมีไปครั้งหนึ่ง แสงกระทบผนังเรือน มัฏฐกุณฑลีเห็นแล้วคิดว่าแสงอะไร พอมีแรงหันหน้ามามองดู ก็เห็นพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จดำเนินไป เขาคิดว่า พ่อของเราเป็นชนมืดบอด เราจึงไม่ได้ไปถวายทานหรือฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเลย ทั้งที่พระวิหารก็อยู่ไม่ไกล ถึงตอนนี้เราอยากไหว้ก็ยังไม่อาจทำได้ เขาเกิดจิตเลื่อมใสยิ่งนัก มองตามจนเสด็จลับตาไป และถึงแก่กรรมลงพร้อมด้วยจิตเลื่อมใสนั้น แล้วอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรในวิมานทองแห่งสวรรค์ดาวดึงส์ ตาวตึสภะเวนะ นิพพัตโต ดุจคนหลับแล้วตื่นขึ้น เศรษฐีรู้ว่าบุตรตายแล้ว ร่ำไห้นำร่างไปยังป่าช้า และทำการเผาสรีระด้วยน้ำตานองหน้า เพราะเศรษฐีรู้สึกผิดต่อลูกอย่างมาก จึงไปณสถานที่เผาศพลูกทุกวัน ร่ำไห้ พร่ำเพ้ออยู่แต่ว่าเจ้าเป็นลูกคนเดียวของพ่อ ตอนนี้เจ้าไปอยู่ที่ไหน มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรก็พิจารณาดูว่าเหตุใดเราจึงอุบัติเป็นเทพบุตร ถึงพร้อมด้วยทิพยสมบัติเช่นนี้ ก็พบว่าเราทำความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในพระพุทธเจ้า แล้วระลึกถึงอดีตบิดา คิดว่าเราจะทำให้อดีตบิดาแปลกใจดีกว่า เทพบุตรมาปรากฏตัวในเพศที่เหมือนกับมัฏฐกุณฑลีมานพทุกประการ แล้วร้องไห้คร่ำครวญด้วยเสียงอันดัง ขณะนั้นเศรษฐียืนร้องไห้อยู่ที่เชิงตะกอน ได้ยินแล้วหันมามอง เห็นแล้วคิดว่าเด็กนั้นเหมือนลูกของเราเลย เขามาร้องไห้ทำไมกันหนอ จึงเข้าไปกล่าวว่า เจ้าแต่งตัวเหมือนกับลูกของเราที่ตายไปแล้ว เจ้าร้องไห้คร่ำครวญ เจ้าเป็นทุกข์อะไรหรือ มานพตอบว่า ข้าพเจ้ามีตัวรถทำด้วยทองคำ แต่ยังหาล้อไม่ได้ จึงร้องไห้ เศรษฐีรู้สึกรักเขาเหมือนลูก จึงกล่าวว่า ล้อที่เจ้าต้องการจะทำด้วยอะไรก็ตาม เราจะหาให้เจ้า มานพฟังแล้วคิดว่า ตอนลูกป่วยยังไม่ยอมซื้อยาให้ลูกกินเลย จึงพูดว่า ข้าพเจ้าต้องการเอาพระจันทร์กับพระอาทิตย์มาทำล้อรถ ขอให้ท่านนำมาให้ที เศรษฐีกล่าวว่าความต้องการของเจ้าไม่มีทางเป็นไปได้ เจ้านี่โง่จริงๆ มานพกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการสิ่งที่มองเห็นอยู่มาทำล้อ จึงร้องไห้ ส่วนท่านร้องไห้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็น ใครโง่กว่ากัน เศรษฐีได้คิด หายโศกเศร้า กล่าวชื่นชมและถามว่าเจ้าเป็นใครกัน เมื่อทราบว่าบุตรชายเกิดในสวรรค์ เพียงแค่ทำจิตให้เลื่อมใสพระพุทธเจ้าเท่านั้น ก็มีใจยินดีเชื่อฟังคำแนะนำของเทพบุตร เศรษฐีไปเข้าเฝ้าทูลนิมนต์ให้เสด็จเสวยที่เรือน ครั้นเสวยเสร็จแล้วเศรษฐีทูลถามว่า เป็นไปได้หรือคนที่ทำใจเลื่อมใสอย่างเดียวก็เกิดในสวรรค์ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทำไมท่านถามคำถามนี้เล่า ท่านได้สนทนากับเทพบุตรแล้วมิใช่หรือ เศรษฐีทูลว่าเมื่อไหร่กัน พระศาสดาตรัสเล่าการสนทนาระหว่างเศรษฐีกับเทพบุตร ให้คนที่อยู่ณที่นั้นฟัง และทรงให้เทพบุตรมาปรากฏตัวกราบทูลถึงเหตุที่ได้เกิดเป็นเทพบุตร จากนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า กุศลกรรมและอกุศลกรรมมีใจเป็นหัวหน้า กรรมที่ทำด้วยใจผ่องใส ย่อมติดตามผู้ไปจากมนุษย์สู่เทวโลก ดุจเงาติดตามตัวฉันนั้น และตรัสภาษิตนี้ จบพระพุทธดำรัส เทพบุตรและอทินนบุพกเศรษฐีบรรลุโสดาปัตติผล อธิบายพุทธภาษิตใจมโนในที่นี้ได้แก่กามาวจรกุศลแปด จิตของมัฏฐกุณฑลีมานพผ่องใสตอนเห็นพระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้า ปุพพังคมาถึงก่อนคือเกิดขึ้นโดยมีนามขันธ์สามเกิดร่วมด้วย ท่านยกใจคือวิญญาณขันธ์เป็นประธาน คติธรรมความรู้ใจเป็นประธานแห่งการทำการพูด ถ้าคนมีใจดีก็ทำกรรมดี ผลคือความสุขย่อมติดตามผู้นั้นไปดังเงาตามตัว